กัณฑ์มัทรี พระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศเนื้อความนั้นจึงตรัสว่า 2182 เทวดาเหล่านั้นได้ฟังพระกุมารทั้งสองนั้น ทรงพิลาปรำพันแล้ว จึงได้กล่าวกับเทพบุตรทั้งสามดังนี้ว่า ท่านทั้งสามจงแปลงเพศเป็นสัตว์ร้ายในป่า คือราชสีห์เสือโคร่งและเสือเหลือง 2183 อย่าให้พระนางมัทรีราชบุตรีเสด็จกลับมาจากการแสวงหามูลพราหารในตอนเย็น และอย่าให้สัตว์ร้ายในป่า อันเป็นแคว้นของเราทั้งหลายรบกวนพระนางมัทรีราชบุตรีได้ 2184 ถ้าราชสีห์เสือโคร่งและเสือเหลือง พึงรบกวนพระนางผู้ทรงสิริโฉม พระชาลีกุมารก็จะมีพระชนอยู่ไม่ได้เลย และพระกัณหาชินา จะมีพระชนอยู่ได้แต่ที่ไหน พระนางผู้ทรงลักษณะอันสง่างาม จะพึงสูญเสียทั้งพระภัสดา และพระลูกรักทั้งสองไปเท่านั้น พระนางมัทรีใคร่ครวญว่า 2185 เสียมของเราก็หล่นลง ตาข้างขวาก็เขม่นอยู่ริกริก ต้นไม้ทั้งหลายที่เคยมีผลก็กลับไม่มีผล และทุกๆทิศก็มืดมน 2186 เมื่อพระนางเสด็จกลับบ่ายพระพักมาสู่อาสม ในเวลาที่พระอาทิตย์อัสดงคต เหล่าสัตว์ร้ายก็มายืนขวางหน้า พระนางมัทรีรำพึงว่า 2187 เมื่อพระอาทิตย์คล้อยต่ำลง และอาสมก็ยังอยู่ไกลนัก พระเจ้าพี่เวสสันดรและพระลูกรักทั้งสองนั้น ก็คอยบริโภคมูลพระหารที่เราจะนำไปจากป่านี้ 2188 พระจอมกษัตริย์นั้นประทับอยู่ในบรรณศาลาพระองค์เดียว คงจะทรงปลอบประโลมให้ลูกน้อยทั้งสองผู้หิวกระหาย คอยทอดพระเนตรดูเราผู้ยังมาไม่ถึงให้ยินดีเป็นแน่แท้ 2189 ลูกน้อยเหล่านั้นของเราเป็นกำพร้าน่าสงสาร ในเวลาเย็นเป็นเวลากินและดื่มก็จะคอย เหมือนลูกเนื้อที่กำลังดื่มนมเป็นแน่แท้ 2190 ลูกน้อยเหล่านั้นของเราเป็นกำพร้าน่าสงสาร ในเวลาเย็นเป็นเวลากินเวลาดื่มก็จะคอย เหมือนลูกเนื้อที่กำลังกระหายน้ำเป็นแน่แท้ 2191 ลูกน้อยเหล่านั้นของเราเป็นกำพร้าน่าสงสาร คงจะยืนคอยต้อนรับเรา เหมือนลูกโคอ่อนคอยจะเง้อหาแม่เป็นแน่แท้ 2192 ลูกน้อยเหล่านั้นของเราเป็นกำพร้าน่าสงสาร คงจะยืนคอยต้อนรับเรา เหมือนลูกหงส์ที่ตกอยู่ในเปลือกตมเป็นแน่แท้ 2193 ลูกน้อยเหล่านั้นของเราเป็นกำพร้าน่าสงสาร คงจะยืนคอยต้อนรับเราอยู่ไม่ไกลจากอาสม 2194 หนทางที่จะไปก็มีอยู่ทางเดียว และเป็นทางที่เดินไปได้คนเดียว โดยข้างหนึ่งเป็นสระน้ำ อีกข้างหนึ่งเป็นบึง เราจะยังเห็นทางอื่นที่จะไปสู่อาสมได้ 2195 ข้าแต่พญาเนื้อทั้งหลายผู้กำลังมากในป่าใหญ่ 2195 ข้าแต่พญาเนื้อทั้งหลายผู้มีกำลังมากในป่าใหญ่ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายกับข้าพเจ้าก็เป็นพี่น้องกันโดยธรรม ข้าพเจ้าขออ้อนวอน ขอท่านทั้งหลายจงให้ทางแก่ข้าพเจ้าเถิด 2196 ข้าพเจ้าเป็นภรรยาของพระราชบุตรผู้มีสิริ ผู้ถูกขับไล่จากกรุงศรีพี และข้าพเจ้าไม่ได้ดูหมิ่นพระสวามีพระองค์นั้นเลย เหมือนดั่งนางสีดาคอยประพฤติตามพระราม 2197 ขอท่านทั้งหลายจงหลีกทางให้ดิฉัน แล้วกลับไปเยี่ยมลูกน้อยของท่าน ในเวลาออกหาอาหารในตอนเย็น ส่วนดิฉันจะกลับไปเยี่ยมลูกน้อยทั้งสองคือพระชาลี และพระกัณหาชินา 2198 อันหนึ่ง มูลพระหารนี้ก็มีอยู่มาก และภักษาหารก็มีอยู่ไม่น้อย ดิฉันขอแบ่งให้พวกท่านกึ่งหนึ่ง ดิฉันอ้อนวอนแล้ว ขอท่านทั้งหลายจงให้ทางแก่ดิฉันเถิด 2199 พระมารดาของเราทั้งหลายเป็นราชบุตรี และพระบิดาของเราทั้งหลายก็เป็นพระราชบุตร ท่านทั้งหลายกับดิฉันเป็นพี่น้องกันโดยธรรม ดิฉันอ้อนวอนแล้ว ขอท่านทั้งหลายจงให้ทางแก่ดิฉันเถิด 2200 พญาเนื้อร้ายทั้งหลายได้ฟังวาจาอันไพเราะ ซึ่งประกอบด้วยความกรุณาเป็นอย่างมาก ขอพระนางผู้ทรงพิลาปรำพันอยู่ จงได้พากันหลีกออกจากทางไป 2201 ลูกน้อยทั้งหลายคงขมุกขมัวไปด้วยฝุ่น คงจะยืนคอยต้อนรับเรา เหมือนลูกโคอ่อนยืนคอยชะเง้อหาแม่เป็นแน่แท้ 2202 ลูกน้อยทั้งหลายคงขมุกขมัวไปด้วยฝุ่น คงจะยืนคอยต้อนรับเราอยู่ตรงนี้ เหมือนลูกหงส์ที่ตกอยู่ในเปลือกตมเป็นแน่แท้ 2203 ลูกน้อยทั้งหลายคงขมุกขมัวไปด้วยฝุ่น คงจะยืนคอยต้อนรับเราอยู่ตรงนี้ไม่ห่างไกลจากอาสม 2204 ลูกน้อยเหล่านั้นเคยร่าเริงวิ่งมาต้อนรับเรา เหมือนจะทำให้หทัยของเราหวั่นไหว เหมือนลูกเนื้อเห็นแม่แล้วหูชันร่าเริงวิ่งไป วิ่งมารอบแม่ วันนี้เราไม่ได้เห็นลูกน้อยทั้งสอง คือพ่อชาลีและแม่กันหาชินานั้นเลย 2205 เราละลูกน้อยทั้งหลายไว้ออกไปหาผลไม้ เหมือนแม่แพะและแม่เนื้อ ละลูกน้อยไปหากิน เหมือนปักษีละลูกน้อยไปจากรัง หรือเหมือนแม่ราชสีห์ผู้ต้องการอาหารละลูกน้อยไว้ออกไปหากิน วันนี้เราไม่เห็นลูกน้อยทั้งสองคือ พ่อชาลีและแม่กันหาชินานั้นเลย 2206 นี้รอยเท้าวิ่งเล่นไปมาลูกน้อยทั้งสอง ยังปรากฏอยู่เหมือนรอยเท้าช้างที่เชิงเขา นี้กองทรายที่ลูกน้อยทั้งสองขนมาเล่น ยังกระจัดกระจายอยู่ณที่ใกล้อาสม วันนี้เราไม่เห็นลูกน้อยทั้งสองคือ พ่อชาลีและแม่กันหาชินานั้นเลย 2207 ลูกน้อยทั้งหลายเคยเกลื่อนกล่นไปด้วยทราย และขมุกขมัวไปด้วยฝุ่น วิ่งเข้าล้อมเราอยู่รอบๆเราไม่ได้เห็นทารกเหล่านั้น 2208 เมื่อก่อนลูกน้อยทั้งหลายคอยต้อนรับเราผู้กลับมา จากป่าแต่ที่ไกล วันนี้เราไม่เห็นลูกน้อยทั้งสองคือ พ่อชาลีและแม่กันหาชินานั้นเลย 2209 ลูกน้อยทั้งหลายเคยไปคอยต้อนรับแม่ คอยมองดูเราแต่ที่ไกล เหมือนลูกแพะหรือลูกเนื้อคอยชะเง้อหาแม่ เราไม่ได้เห็นทารกเหล่านั้นเลย 2210 ผลมะตูมสีเหลืองที่ตกอยู่นี้เป็นของเล่นของลูกน้อยทั้งสองนั้น วันนี้เราไม่ได้เห็นลูกน้อยทั้งสอง คือพ่อชาลีและแม่กันหาชินานั้นเลย 2211 ถันทั้งสองของเรานี้ยังเต็มไปด้วยน้ำนม และอกของเราเหมือนจะแตกดับ วันนี้เราไม่ได้เห็นลูกน้อยทั้งสอง คือพ่อชาลีและแม่กันหาชินานั้นเลย 2212 ใครเล่าจะค้นชายพก ใครเล่าจะเหนี่ยวถันทั้งสองของเรา วันนี้เราไม่เห็นลูกน้อยทั้งสองคือพ่อชาลีและแม่กันหาชินานั้นเลย 2213 เวลาเย็น ลูกน้อยทั้งสองขมุกขมัวไปด้วยฝุ่น เคยวิ่งเข้ามาเกาะที่ชายพกของเรา วันนี้เราไม่ได้เห็นทารกเหล่านั้นเลย 2214 เมื่อก่อนอาสมนี้ปรากฏแก่เราเหมือนโรงมหรสพ วันนี้เมื่อเราไม่เห็นลูกน้อยเหล่านั้น อาสมปรากฏเหมือนดังจะหมุนไป 2215 นี้อย่างไร อาสมจึงปรากฏกับเราดูเงียบสงัดจริงหนอ แม้ฝูงกาป่าก็ไม่ได้ส่งเสียงร้อง ทารกทั้งหลายของเราก็คงจะตายแน่ 2216 นี่อย่างไร อาสมจึงปรากฏแก่เราดูเงียบสงัดจริงหนอ แม้ฝูงนกก็ไม่ได้ส่งเสียงร้อง ทารกทั้งหลายของเราก็คงจะตายแน่ 2217 นี่อย่างไร พระองค์จะทรงนิ่งเฉยอยู่ แม้เมื่อคืนใจหม่อมฉันก็เหมือนฝันไป แม้ฝูงกาป่าก็ไม่ได้ส่งเสียงร้อง ทารกทั้งหลายของหม่อมฉันคงจะตายแน่ 2218 นี่อย่างไร พระองค์จึงทรงนิ่งเฉยอยู่ แม้เมื่อคืนใจหม่อมฉันก็เหมือนฝันไป แม้ฝูงนกก็ไม่ได้ส่งเสียงร้อง ทารกทั้งหลายของหม่อมฉันก็คงจะตายแน่ 2219 ข้าแต่พระลูกเจ้า เหล่าเนื้อร้ายในป่าอันเงียบสงัด ได้กินทารกทั้งหลายของหม่อมฉันแล้วหรือกระไรหนอ หรือว่าใครนำทารกทั้งหลายของหม่อมฉันไป 2220 ทารกเหล่านั้นผู้กำลังพูดจาน่ารัก พระองค์ส่งไปเป็นทูตหรือว่ายังหลับอยู่ หรือทารกเหล่านั้นของเราออกไปเล่นภายนอก 2221 เส้นผมลายมือลายเท้าของทารกเหล่านั้นไม่ได้ปรากฏเลย หรือนกทั้งหลายมาโฉบเฉี่ยวเอาไป หรือว่าใครนำทารกทั้งหลายของหม่อมฉันไป 2222 การที่หม่อมฉันไม่ได้เห็นลูกน้อยทั้งสองคือ พ่อชาลีและแม่กันหาชินาในวันนี้นั้น เป็นทุกข์ยิ่งกว่าการถูกขับไล่จากแคว้น เปรียบเหมือนแผลที่ถูกลูกศรแทง 2223 การที่หม่อมฉันไม่ได้เห็นลูกน้อยทั้งสอง และฝ่าพระบาทไม่ได้ตรัสกับหม่อมฉันนี้ เป็นดุจลูกศรเสียบแทงหทัยหม่อมฉันซ้ำสอง หทัยของหม่อมฉันย่อมหวั่นไหว 2224 ข้าแต่พระราชบุตร ถ้าคืนวันนี้พระองค์ไม่ได้ตรัสกับหม่อมฉัน พรุ่งนี้เช้าพระองค์ก็น่าจะได้ทอดพระเนตรหม่อมฉัน ผู้ปราศจากชีวิตตายไปแล้ว 2225 แม่มัทรีราชบุตรีผู้มีรูปโฉมงดงาม ผู้มียศ มัวไปแสวงหามูลพระหารแต่เช้า ทำไมจึงกลับมาจนเย็น พระนางมัทรีกราบทูลว่า 2226 พระองค์ได้ทรงสดับแล้วมิใช่หรือ ซึ่งเสียงบรรลือลั่นของราชสีห์และเสือโคร่ง ต่างก็มุ่งมาสู่สระนี้เพื่อจะดื่มน้ำ 2227 บุพนิมิตได้เกิดแก่หม่อมฉันผู้กำลังเที่ยวอยู่ในป่าใหญ่ คือเสียมพลัดตกลงจากมือหม่อมฉัน และกระเช้าที่หาบอยู่พลัดตกลงจากบ่า 2228 เวลานั้นหม่อมฉันหวาดกลัวเป็นกำลัง จึงได้ทำอัญชลีนอบน้อมไปทั่วทุกทิศ ขอความสวัสดีพึงมีแต่ที่นี้ด้วย 2229 ขอพระราชบุตรของเราอย่าได้ถูกราชสีห์หรือเสือเหลืองเบียดเบียนเลย หรือขอให้ทารกทั้งหลายอย่าได้ถูกหมี สุนัขป่า หรือเสือดาวรังควานเลย 2230 สัตว์ร้ายทั้งสามในป่า คือราชสีห์เสือโคร่ง และเสือเหลืองได้มายืนขวางทางหม่อมฉัน เพราะฉะนั้นหม่อมฉันจึงกลับมาถึงในเวลาเย็น พระนางมัทรีทรงคร่ำครวญว่า 2231 เราเป็นผู้ไม่ประมาท หมั่นปฏิบัติพระสวามี บำรุงเลี้ยงดูบุตรน้อยทั้งหลายทุกวัน เหมือนมานพปฏิบัติอาจารย์ เราเกล้าผมประพฤติพรหมจรรย์ 2232 นุ่งห่มหนังเสือ เที่ยวแสวงหามูลพลาหารในป่ามาทุกคืนวัน เพราะความรักทั้งหลายนะลูกน้อย 2233 ขมิ้นเหลือง ผลมะตูมสุกแม่ก็หามาแล้ว และแม่ก็ได้นำผลไม้สุกมา นี่เป็นของเล่นของลูกรักทั้งสองนะลูก 2234 ข้าแต่พระองค์พูดเป็นจอมกษัตริย์ เง่าบัวพร้อมทั้งฝัก หน่ออุบล และกระจับที่คลุกน้ำผึ้ง ขอพระองค์ทรงเสวยพร้อมพระโอรสทั้งหลายเถิด 2235 ขอพระองค์โปรดประทานดอกปทุมให้พ่อชาลี ประทานดอกโกมุตให้กุมารี พระองค์จะได้ทอดพระเนตรเห็นกุมารทั้งหลาย ผู้ทรงประดับดอกไม้ฟ้อนรำอยู่ ข้าแต่พระเจ้ากรุงศรีพี ขอพระองค์โปรดตรัสเรียกพระโอรสทั้งหลายมาเถิด 2236 ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมทัพ ต่อจากนั้น ขอพระองค์ทรงสดับพระสุรเสียงอันไพเราะอ่อนหวาน ของแม่กัณหาชินาผู้กำลังเข้าสู่อาสมเถิด 2237 เราทั้งสองถูกเนรเทศจากแคว้น เป็นผู้มีสุขและทุกข์เสมอกัน ข้าแต่พระเจ้ากรุงศรีพี ถึงพระองค์จะโปรดทอดพระเนตรลูกน้อยทั้งสองคือ พ่อชาลีและแม่กัณหาชินาเถิด 2238 หม่อมฉันคงได้สาปแช่งสมณะและพราหมณ์ ผู้มีพรหมจรรย์เป็นเบื้องหน้า มีศีลเป็นพหูสูตรในโลกเป็นแน่วันนี้ หม่อมฉันจึงไม่เห็นลูกน้อยทั้งสอง คือพ่อชาลีและแม่กัณหาชินา 2239 รุกขชาติชนิดต่างๆเหล่านี้ คือต้นว่าต้นย่านทรายมีกิ่งห้อยย้อย ที่พระกุมารทั้งสองเคยเล่นมาก่อน วันนี้กุมารเหล่านั้นไม่ปรากฏให้เห็น 2240 รุกขชาติที่มีผลชนิดต่างๆคือต้นโพใบต้นขนุนต้นไทร และต้นมะขวิดเหล่านี้ ที่กุมารทั้งสองเคยวิ่งเล่นวันนี้ กุมารเหล่านั้นไม่ปรากฏให้เห็น 2241 สวนเหล่านี้ก็ยังตั้งอยู่ นี้ แม่น้ำที่เยือกเย็นที่กุมารทั้งสองเคยมาเล่น กุมารทั้งสองก็ไม่ปรากฏให้เห็น 2242 บุพชาติชนิดต่างๆมีอยู่บนภูเขาลูกนี้ ที่กุมารทั้งสองเคยทัดทรง กุมารเหล่านั้นไม่ปรากฏให้เห็น 2243 ผลไม้ชนิดต่างๆที่มีอยู่บนภูเขาลูกนี้ ที่กุมารทั้งสองเคยมาเสวย กุมารเหล่านั้นไม่ปรากฏให้เห็น 2244 ตุ๊กตาช้างตุ๊กตาม้าตุ๊กตาวัว เหล่านี้ที่กุมารเหล่านั้นเคยเล่น กุมารเหล่านั้นไม่ปรากฏให้เห็น 2245 ตุ๊กตาเนื้อทรายทองเล็กๆตุ๊กตากระต่ายตุ๊กตานกเขาตุ๊กตาชมดเหล่านี้เป็นอันมากที่กุมารทั้งสองเคยเล่น กุมารเหล่านั้นไม่ปรากฏให้เห็น 2246 ตุ๊กตาหงส์ตุ๊กตานกกระเรียนตุ๊กตานกยูงที่มีแววหางงามวิจิตร เหล่านี้ที่กุมารทั้งสองเคยเล่น กุมารทั้งเหล่านั้นไม่ปรากฏให้เห็น 2247 พุ่มไม้มีดอกบานสะพรั่งทุกฤดูกาลเหล่านี้ ที่กุมารทั้งสองเคยมาเล่น กุมารเหล่านั้นไม่ปรากฏให้เห็น 2248 สะโบกขรณีที่น่ารื่นรมย์เหล่านี้ มีนกจักรภาคส่งเสียงกู่ขันดารดาษด้วยดอกมณฑาลก ปทุมและอุบล ที่กุมารทั้งสองเคยมาเล่น กุมารเหล่านั้นไม่ปรากฏให้เห็น 2249 พระองค์มิได้พักฟื้นมิได้ตักน้ำมิได้ติดไฟ เพราะเหตุไรหนอพระองค์จึงทรงหงอยเหงาซบเซาอยู่ 2250 เพราะคนรักกับคนรักยังรวมกันอยู่ความทุกข์ร้อนของหม่อมฉันย่อมหายไป วันนี้หม่อมฉันไม่ได้เห็นลูกน้อยทั้งสอง คือพ่อชาลีกับแม่กันหาชินา 2251 ข้าแต่สมมุติเทพหม่อมฉันไม่ได้เห็นลูกน้อยทั้งสองของฉัน ไม่ทราบว่าผู้ใดนำลูกน้อยเหล่านั้นไป แม้แต่ฝูงกาป่าก็ไม่ได้ส่งเสียงร้อง ทารกทั้งหลายของหม่อมฉันคงตายแล้วเป็นแน่ 2252 ข้าแต่สมมติเทพ หม่อมฉันไม่ได้เห็นลูกน้อยทั้งสองของเรา ไม่ทราบว่าผู้ใดนำลูกน้อยเหล่านั้นไป แม้ฝูงนกก็ไม่ได้ส่งเสียงร้อง ทารกทั้งหลายของหม่อมฉันคงตายแล้วเป็นแน่ 2253 พระนางมัทรีทรงปริเวทนา พรางเที่ยววิ่งไปหาตามซอกเขาและป่าชัด ในท้องเขาวงกฏนั้นแล้วเสด็จมายังอาสมอีก ทรงกันแสงอยู่ในสำนักของราชสวามี ทูลคร่ำครวญว่า 2254 ข้าแต่สมมติเทพ หม่อมฉันไม่ได้เห็นลูกน้อยทั้งสองของเรา และไม่ทราบว่าผู้ใดนำลูกน้อยเหล่านั้นไป แม้แต่ฝูงกาป่าก็ไม่ได้ส่งเสียงร้อง ทารกทั้งหลายของหม่อมฉันคงตายแล้วเป็นแน่ 2255 ข้าแต่สมมติเทพ หม่อมฉันไม่เห็นลูกน้อยทั้งสองของเรา และไม่ทราบว่าผู้ใดนำลูกน้อยเหล่านั้นไป แม้แต่ฝูงนกก็ไม่มีเสียงร้อง ทารกทั้งหลายของหม่อมฉันคงตายแล้วเป็นแน่ 2256 ข้าแต่สมมุติเทพ หม่อมฉันไม่เห็นลูกน้อยทั้งสองของเรา และไม่ทราบว่าผู้ใดนำลูกน้อยเหล่านั้นไป ทั้งที่เที่ยวไปหาที่โคนไม้ภูเขาและถ้ำ 2257 พระนางมัทรีราชบุตรี ผู้ทรงพระรูปโฉมงดงาม ผู้มีพระยศ ประคองพระพาหาคร่ำครวญล้มลงณพื้นดิน แทบพระยุคลบาทของพระเวสสันดรนั้นนั่นเองด้วยประการฉนี้ พระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศเนื้อความนั้นจึงตรัสว่า 2258 พระเวสสันดรราชฤาษีทรงวักน้ำประพรม พระนางมัทรีราชบุตรีผู้เสด็จมาเฝ้าพระองค์ ทรงวิสัญญีล้มลงแทบพระยุคลบาทของพระองค์ ทรงทราบว่าพระนางทรงฟื้นพระองค์ดีแล้ว จึงได้ตรัสพระดำรัสนี้กับพระนางว่า 2259 มัทรี เราไม่อยากจะบอกความทุกข์แก่เธอแต่แรกก่อน พราหมณ์แก่ยาจกตกยากมาสู่อาสม 2260 เราได้ให้ลูกน้อยทั้งสองแก่พราหมณ์นั้นไป มัตสีเธออย่าได้กลัวเลยเธอจงดีใจเถิด มัตสีเธออย่าเห็นลูกน้อยทั้งสองเลย อย่าได้ร้องไห้ไปนักเลยเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ไม่มีโรคภัยก็จะได้พบลูกน้อยทั้งสองแน่ 2260 สัตบุรุษเห็นยาจกมาหาแล้วพึงให้บุตร ปศุสัตว์ธัญชาติและทรัพย์อื่นใดในเรือน มัตสีขอเธอจงอนุโมทนาปุตตทาน อันสูงสุดของเราเถิด 2262 ข้าแต่สมมุติเทพ หม่อมฉันขออนุโมทนา ปุตตทานอันสูงส่งของพระองค์ ขอพระองค์พระราชทานปุตตทานอันสูงส่งแล้ว ทรงทำพระทัยให้ผ่องใสเถิด ขอพระองค์จงทรงบำเพ็ญทานให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด 2263 ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นใหญ่แห่งชน ในหมู่มนุษย์ผู้เป็นคนตระหนี่ พระองค์ผู้ผดุงรัฐให้เจริญแก่ชาวกรุงศรีพี ได้ทรงบำเพ็ญทานแก่พราหมณ์แล้ว 2264 แผ่นดินก็บรรลือลั่นแก่พระองค์ กิตติศัพท์ของพระองค์บรรลือไปถึงสวรรค์ชั้นไตรทิพย์ สายฟ้าก็แลแปรปราบอยู่โดยรอบ ดังสถานปานประหนึ่งว่าภูเขาจะถล่มทลาย 2265 เทพเจ้าทั้งสองหมู่ผู้สิงสถิตอยู่ณภูเขานารทะ ต่างถวายอนุโมทนาแด่พระเวสสันดรนั้นว่า พระอินทร์พระพรหมท้าวประชาบดี พระโสมยมยักษ์ท้าวเวสสุวรรณมหาราชและเทพเจ้าสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พร้อมทั้งพระอินทร์ทุกท่วนหน้าต่างก็ถวายอนุโมทนา 2266 พระนางมัทรีราชบุตรีทรงรูปโฉมงดงาม ผู้มีพระยศ ก็ทรงอนุโมทนาปุตตทานอันสูงสุดของพระเวสสันดรแล้วด้วยประการฉะนี้แล กัณฑ์มัทรีจบ